คนเข้าจะมากินเลยว่าจะกินข้าวเลยใช่ไหมจิดอกแล้วก็หาว่าน จะจอกแจ๊กอยู่นั่น ดังไปทัดโอลิฟเลยทีเดียวสิดอก เลิกกันเลยมันลงจากเทื่อเลย
ไอ้เนี่ยค่อยจะฮู้ว่าลงไปเบิ่งนี่แหละค่อยก็จะฮู้คือกันบ่เสียเวลา ถ้าบ่ผ่านก็คือฮื้อมาง่ายๆ ย่างไปดู เป็นตลอดบ่อ้าย เป็นตลอดบ่ โอ้ <laughs> หันแหละเป็นตลอดบ่ โอ้โหบาดค่อยสิได้นั่งเบิ่งคนกับบัดนี้แหละ คือบ่ โอ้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  ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา บ่สู้บ่สู้ป่านะฮะ จงจงอุ้มไว้ซะ ท่วมหัวยื่นมืออีกน้ำมันเกือบสามเมตรพุ่น
หวานนี่เนี่ย เฮ็ดบ่ มันก็จกนะ เลิกนะ
อ้อมๆจะเลียงไปพุ่น อ้อมๆจะเลียงไปพุ่น เอาพื้นมันต่ำนะพุ่นกับมันให้มันแล่นเข้าเฮือนี้ อ้อมๆจะเลียงพุ่นมันบ่ต้องเอาพื้นที่กว้าง บอกเลยเลยว่าค่อยบ่คือเก่าเดี๋ยวค่อยมุดน้ำลึกบ่ได้ มันติดโพง <laughs> ค่อยไปมุดน้ำทะเลแล้วฟู ไปงมหอย
เจอปลาขาวเพียบ
แปลกแต่ว่าหันอยู่ในอุ่มบ่ลึงบ่มีป่าลึงป่าฟูมาหายใจว่ะ ในอุ่มนี่ อยู่ในอุ่มนี่แหละ
ที่ไหนวะ
แต่ว่าค่อยหันใจอยู่ตอนนี้ฮะมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยฮะ บ่เสียเวลาถ้าเจ้ากู้เสื้อคืนมาฮะ แล้วพื้นตรงพื้นที่ตรงนี้เจ้ารอน้ำลดมาจะมาเอาก็ได้ ค่อยบ่ซีเรียสได้ใดบ่ได้ก็ได้แต่ว่าค่อยอยากมาซื่อๆนี่
ปลาขาวปลานั่นสับยี่ก้อยมัน ได้โยกันมา
ฮะ ค่อยห่างจากถอยทับค่อยฮะ อีหลีค่อยบ่สู้ค่อยเห็นน้ำแล้วฮะ